เรื่องการปฏิบัตินิดนึงว่าที่เราทำแล้วมันทุลักทุเลนะ อันนี้ดีที่สุดนะ สบายจะไม่มีนะคะ เพราะในใจเรานี่มันมีแต่ทุกข์ นะเวทนาเป็นทุกข์ความ นิวรณ์เป็นทุกข์ นะ เรื่องพวกนี้แหละถ้าเรานั่งนานๆทุลักทุเลถูรู้ถูกังอย่างเงี้ยคือการเอาทุกข์ออกนะ บางทีเราไม่กล้าทำนานๆแล้วก็ไม่อยากทำนานๆเพราะมันทุกข์ อันนี้คือการเอาทุกข์ออก แต่ถ้านักปฏิบัติธรรมปฏิเสธอารมณ์พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เราไม่เจาะถึง เราไม่ได้เอาออก ถ้าปฏิบัติธรรมถ้าไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทุกข์เลยนะ ไม่ทุกข์หรอก แต่ถ้ามาแล้วทุกข์ มาแล้วหนักเนี่ยใช่ อึดอัดขัดเคืองก็ใช่ เพราะเรายังปฏิบัติไม่ได้ที่ แต่ถ้าเราถูรู้ถูกกังไปนี่บ่อยบ่อยบ่อยซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะจางไปจางไป อารมณ์พวกนี้ก็จะ น้อยลงน้อยลง แต่จิตใจเราก็ หนักแน่นขึ้นมั่นคง นานไปนานไปถ้า เราปฏิบัติต่อเนื่องจริงๆเนี่ย ทุกข์เข้าไปในจิตไม่ได้เลย แต่ส่วนมากเราปฏิเสธ ทุกข์หรืออารมณ์พวกนี้ มันเมื่อยมันเบื่อมันหนักยังไงก็เป็น คนปฏิบัติ มานานยังไงก็เป็นเหมือนกันนี่แหละ แต่ใจมันไม่ทุกข์ นะ ที่เราทุกข์เราดิ้นเรา อึดอัดขัดเคืองเนี่ยเป็นข้อดีหมดนะ แต่ส่วนมากที่ป้ามีประสบการณ์มาเนี่ย เราปฏิเสธ ทุกข์ รู้สึกตัวอยู่กับทุกข์ให้ได้แค่นั้นเอง พยายามรู้สึกไว้ฝืนเอา ฝืนไปฝืนมามันจะดีเอง ถ้าไม่ฝืนเสียเลยไม่ผ่าน นะ ถ้าฝืนไปฝืนมา มันก็เป็นอย่างเดิมนั่นแหละ แต่ใจมันไม่เป็น เรานี่ฝึกใจ ที่ใจไม่เป็นเพราะอะไร ใจมันมีปัญญา เราเนี่ยมีปัญญา ใจเราเนี่ยนะ ที่มันไม่ทุกข์เพราะใจเขารู้ รู้ว่า โอ้โห มีแต่ทุกข์ ในกายในใจเรานี่มีแต่ทุกข์ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเรามีแต่ทุกข์ ความทุกข์นี่แหละ ที่มันจะห้ามหันเรา แต่พอเรามาเจริญสตินะ มันก็ออกไปออกไป มันออกเองนะ เพราะตัวรู้สึกตัวกับทุกข์นี่มันเข้ากันไม่ได้ อารมณ์ต่างๆเนี่ย มีไปจนตาย แต่ใจมันสบาย ยิ่งทำยิ่งสบาย ยิ่งทำยิ่งสบาย นะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝืนนะ ต้องอดทน อดทน ตัวเองให้ได้ แค่นั้นเอง ถ้าเราเลี่ยง ปฏิเสธ เราจะไม่ชนะตัวเราเองเลย ที่จริงมันไม่ยากแต่เราไม่ให้โอกาสตัวเอง อยู่กับทุกข์นานๆนะ ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างไม่ทุกข์นะ ทุกข์ก็ไม่ออก เพราะเราไม่ได้เปิดมันออก อันนี้เราเปิดออก เปิดออก เปิดออก ทุลักทุเล ยิ่งทุลักทุเลยิ่ง ขันติยิ่งเกิด นะ นานไปนานไปจิตมันรู้ เพราะเป็นถ้าเรา มีสติรู้สึกอยู่เนี่ย หมายถึงว่าจิตได้เรียนรู้ทุกข์ ได้เรียนรู้ นิวรณ์ ได้เรียนรู้เวทนา ได้เรียนรู้ความไม่เที่ยง ได้เรียนรู้เรื่องไตรลักษณ์นะ ที่เราเป็นอยู่เนี่ยทุลักทุเลเนี่ย อาการไตรลักษณ์ทั้งนั้น แต่เราไม่พูด เพราะมันเป็นภาษาทฤษฎี แต่ ปฏิบัติไป ปฏิบัติไป ที่นี่ มัน ปฏิบัติมันเลิกไม่ได้ มันเลยเป็นโอกาสของเรา ที่จะได้ขจัดทุกข์ออก เพียรเผาบาป เพียรเผากิเลส นะ ผู้จะล่วงพ้นทุกข์ได้ ด้วยความเพียรนะ ไม่มีอะไร ตัวเดียวนี่แหละ ตัวง่ายๆนี่แหละ ทุกข์นี่ไม่หมดง่ายๆหรอกนะ ใจเรานี่มัน คุ้นเคย อยู่กับทุกข์มานาน มันเลยยึดและผูกพันกัน นะ ความเคยชิน แต่ถ้าเราไม่มาปฏิบัติธรรมไม่ทุกข์หรอก มันชินกับทุกข์ ตั้งแต่เกิดชินกับทุกข์ อยู่กับอารมณ์วุ่นวาย อยู่กับ ความนวงเหนียว ความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น แต่ถ้าเรามาทำตัวนี้ มันจะนะ มันจะทุลักทุเล ยิ่งทำมาก ยิ่งทุลักทุเล แต่ถ้าจะถามว่าเมื่อไหร่มันจะหาย จิตมันจะไม่เป็น แต่ทางร่างกายมันเป็นไปตลอด ความง่วงก็มีตลอดนี่แหละ ลองเราไปคุยกันแล้วไปทำอะไรก็ได้ คุยกันนะไม่ต้องกำหนดสติ ไม่ทุกข์เลย ไม่ง่วงเลย คุยกันยิ่งไม่ง่วง มันก็แปลกนะ ถ้าเราทิ้งตัวรู้สึกตัว ทุกข์ก็หาย ถ้าเรามีตัวรู้สึกตัว เราก็ทุกข์อีก เพราะอะไรทุกข์เรามันเยอะ ในใจเราในทุกข์เยอะมาก เป็นขยะเลยแหละ สะสมมาหลายสิบปี การมาเอาออกมันออกทีละน้อย การสะสมมันก็สะสมทีละน้อย สะสมวันละนิดละหน่อยไปไป วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่ามาถึงวันที่เรามาปฏิบัติเนี่ย ทีนี้เราเอาออก สะสมมาหลายปีมาเอาออก 3 วัน 7 วันจะให้มันหมดไม่ได้ นะ มันต้องทำตลอดชีวิต อยู่บ้านอยู่อะไรก็ให้ทำบ่อยๆ ขัดบ่อยๆ ชำแหละบ่อยๆ นะ อยู่ไหนก็ทำได้ ทำได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ทำนะ บั้นปลายชีวิตนี่น่ากลัว เมื่อวานกลับไปคนหนึ่ง เขามา14 วัน เขาบอกโอ้ ถามว่า เป็นยังไง คุณกมล โอ้ ผมเพิ่งรู้จักตัวเอง โอ้ ผมไม่ดีเลย รู้เหมือนกันเลย รู้ครับ แล้วมันดีไหมล่ะ เราอะ ไม่ครับ เดี๋ยวผมไปจัดสรรมาใหม่ มาใหม่ต้องทำมากกว่านี้นะ เขาบอกครับ เราแก่ไปทุกวันนะ บอก อย่าสะสมทุกข์ จิตเศร้าหมอง บั้นปลายชีวิต ถ้าเราไม่ฝึกนะ แก่มาเราจะเศร้าหมอง ถ้าแก่มาเอาออกไม่ได้ เราไม่มีกำลัง จิตเราไม่มีพลังแล้วมันล้า มันถูกทุกข์ครอบงำ ล้าไปล้ามามันก็จะเศร้าหมองไปจนตาย มันน่ากลัวนะชีวิต นะน่ากลัว แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า ยุคนี้ยุคมนุษย์กลายพันธุ์ ยุคหิน การเปลี่ยนแปลงของจิตใจคนมันจะเร็วทรามไปเรื่อยๆ ต่ำทรามไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกตัวนี้จะไม่เป็น นะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเราได้ นะ เราจะกลายพันธุ์ไม่ได้เราเป็นมนุษย์ เราฝึกความเป็นคนให้เป็นมนุษย์ ฝึกเป็นมนุษย์ให้เป็นพระ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกมันกายแน่ กายจริงๆนะ ไปเห็นข่าวทุกวันนี้ก็นับก็ ดูทุกวันนะดูติ๊กต็อกอันนั้นหน่อยอันนี้หน่อยนะ มันมีข่าวหนึ่งนะมาเล่าให้ฟังก่อนพวกเราไม่ได้ ฟังหรอกเพราะว่าปฏิบัติ เป็นคนดีนะ เป็นนักมวยเป็นแชมป์ แล้วก็ เป็นนักมวยแล้วระยะหลังสงสัยไปกินยา บ้า แล้วก็พลังก็ต้องตกไง ก็แพ้หลายครั้ง แพ้หลายครั้งก็ไม่มีทางออก เขาเป็นคนรักพ่อรักแม่นะ ชกมวยมาก็ เอาเงินมาให้พ่อแม่ ชกเงินมาแล้วก็ ช่วยปลูกบ้านซื้อที่ให้แม่ ทีนี้พอแพ้แล้วก็ สงสัยไปกินยา ทีนี้ ก็ไปฝึกฝึกแล้วก็เครียดเขาให้ฝึกซ้อม3 เดือนรวด กลับไปบ้านไปกินยา แล้วก็มาพ่อตำหนิว่า ทำไมไม่ไปฝึกมวย มากิน ยาทำไม มาทำตัวอย่างนี้เดี๋ยวอนาคตก็ ไม่ดี ว่านิดเดียว ไปเอามีดมาปาดคอ พ่อเลยตายเลย ดูมันกลายพันธุ์เร็วมาก แล้วแม่กับพี่น้องเขาก็ บอกว่าลูกกลับมาเถอะพวกเรายังรักเหมือนเดิม ทีนี้ตำรวจก็ไปจับหนีเข้าป่า แต่เอามาได้สารภาพว่าผมไม่รู้ตัวครับ เนี่ยไปกินยาไม่รู้ตัว กลายพันธุ์ปั๊บจะกลายพันธุ์ มีอีกข่าวหนึ่ง มีลูก4 คน พ่อจริงแม่จริงนะ ฆ่าลูกทีละคน แล้วก็ เอาไปฝังไว้ในบ้าน และฆ่าทีละคน มี4 คน คนที่4เนี่ย กำลังทรมาน นะ ใหม่ๆนี่นะ ทรมานแล้วก็ พ่อเป็นคนฆ่าแม่เป็นคนช่วยเอาปูน มากบไว้ เอาปูนมาโบกไว้ ในบ้าน4 คน คนนี้ แล้วคนนี้กำลังจะทรมาน แล้วพอ คนเข้าไปช่วย แม่บอกว่าลูกโกหก พ่อไม่ได้ทำ เอามีดไปโลนไฟ แล้วก็ เอามานาบตัวลูก4 ขวบ 4 ขวบ กำลังจะตายไม่ตายแหละเขากำลังไปช่วย แล้วแม่ว่าไม่จริงลูกโกหก ลูกบอกว่า แม่นั่นแหละโกหก ดูสิ แม่กับพ่อนะ มันหมายความว่าไง ที่เล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าเราดูแล้วก็มาเล่าให้เป็นเรื่องไร้สาระนะ เป็นเรื่องที่ให้เราไม่ประมาท นะ คนหนุ่มๆก็เหมือนกัน เราพากันมาทำอย่างนี้แหละจิตเราจะไม่ต่ำทราม ไม่ถูก ความหยาบกระด้างครอบงำ เพราะฉะนั้นการที่เรามาเจอการปฏิบัตินี้เราโชคดี ค่อยๆประคับประคองกันไป อยู่ไปเป็นวันวันหนึ่ง เราจะปลอดภัยนะ ถ้ากลับไปบ้านก็ต้องทำ ถ้ายังมีตัวสติตัวรู้ตื่นอยู่เนี่ย มันไม่เลวร้ายจนเกินไป นะ มีสิ่งเดียวที่จะแก้ปัญหาชีวิตเราได้ นอกนั้นแก้ไม่ได้ ขนาดลูกคนนี้นะ เป็นคนดีนะ พี่สาวของร้องไห้มาก เขาได้แชมป์ตั้งแต่อายุ17นะ ตอนนี้อายุ27หรือ29อะไรเงี้ย ลองคิดให้ดี นี่แต่ปัญหาที่ มัน สมัยเรา 30-50 ปีก่อน ไม่มีเรื่องพวกนี้ไม่เลวร้ายถึงขนาดนี้ อันนี้มันเลวร้ายจริงๆ บางทีพ่อข่มขืน ก็เข้าข้างพ่อ เข้าข้างพ่อว่า หาว่าลูกเนี่ย ทำให้พ่อเป็นอย่างนั้น เนี่ยลองคิดให้ดีว่ามันคืออะไร มันน่ากลัวขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราจะไปอย่าไปทิ้ง ศีลธรรม อย่าไปทิ้งสติ เราต้องการอะไร ชีวิตเราเกิดมาขนาดนี้แล้ว เราจะ ตกต่ำไปเรื่อยๆหรือ ถ้ามีตัวนี้อย่างไรมันก็ตกต่ำไม่ได้ แต่ ถ้าไม่มีนี่ รับรองไม่ได้ เพราะมัน เป็นยุคเสื่อม คนเสื่อมจากศีลธรรม คำสอนพุทธเจ้านะ ป้าพิกุลก็กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน มานิดมาหน่อยก็ยังดี แต่ที่มาอยู่นานๆก็ ให้ขยันทำไปอดทนไปฝืนไป เราต้องฝืนกิเลสฝืนกรรมฝืนเวรฝืนสารพัด ฝืนแหละ นะ ขอให้ทุกคนทุกท่านชนะกิเลสชนะตัวเองชนะมาร ชนะกรรมชนะเวรทั้งหลาย ขอให้เข้าถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง ในเร็ววันนี้เถิด